นี่นุ้ย ร้านเนี้ยเหรอที่หลงแนะนำแกอ่ะ อี low class มาก ที่ไม่รู้ว่าถ้าฉันกินไปแล้วเนี่ยท้องจะเสียหรือเปล่าอ่ะ
ไม่หรอกนะแก ร้านเนี้ยก็ดูสะอาดดีนะ ร้านธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยอาหารอร่อยนะ แกลองชิมดูก่อนสิ
เหรอ อี แกดูสิ สกปรกมาก นี่ เคยทำความสะอาดบ้างหรือเปล่าเนี่ย
มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ แกลองกินดูสิ
นี่ไม่เอาอะ แค่ดูเนี่ยก็ไม่น่ากินละ กลัวท้องเสีย
ไม่เสียหรอกนะแก แกไม่ลองชิมดูแล้วแกจะรู้ได้ไงล่ะ หิว หิว ไม่ พี่คนนี้น่าสงสารจังเลยอ่ะ
สงสารบ้าอะไร แกดูมันสิ แต่งตัวก็สกปรก ผมเผ้าเนี่ยได้สระบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ สติสตังก็ไม่ค่อยเต็มร้อย อย่าไปสนใจมันเลย
หิว หิว หิวข้าว
เอาข้าวเหรอ
หิว
อ่ะสั่งจะกินอะไรดีล่ะ
ตังค์ไม่มี ไม่มีตังค์
อ้าว ไม่มีตังก็ออกไป ไป ไป
หิวหิว จะ กินข้าว
ไปสกปรกออกไป
คุณคะ อย่าไล่แกเลยนะคะ พี่จ๊ะ หิวข้าวเหรอ ถ้างั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูเลี้ยงพี่เอง คุณคะ เดี๋ยวฉันขอสั่งข้าวให้พี่เขาหน่อยนะคะ แล้วก็รวมบิลที่โต๊ะฉันได้เลย
เอาอะไรล่ะ
ข้าว ข้าว ข้าวอร่อยอร่อย <laughs> ถ้างั้นเนี่ย เอากะเพราไข่ดาวที่หนึ่งค่ะ แล้วนี่บ้านพี่อยู่แถวไหนจ๊ะ
บ้าน บ้าน บ้านอยู่ใต้สะพาน เมื่อวาน ฝนตก น้ำท่วม ฟ้า ฟ้า ฟ้าร้องดังปัง กลัว กลัว
นุ้ย ไปคุยกับคนบ้าเสียเวลาทำไม
แล้วนี่ พี่มีญาติพี่น้องไหมจ๊ะ
ไม่มี ไม่มี คนเดียว
ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นวันนี้พี่กินข้าวให้อิ่มนะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงพี่เอง
กะเพราไข่ดาวได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ นี่จ้ะ
นุ้ย แกจะไปซื้อให้มันทำไม จุดตัวมันสิสกปรกก็สกปรก
ไม่ พอได้แล้ว แกจะพูดเกินไปแล้วนะ
เกินไปอะไร
เอามานี่เลย พี่จ๊ะ ขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะ นี่ค่ะ พี่เอาไปกินนะ
ใจดีดี น่ารัก นางยักษ์ใจร้าย เฮ้ย
ไปเลยนะ ไปสิ นุ้ย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันทนเห็นเพื่อนฉันเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้ แม่ค้า
คะ
ไม่ต้องทอนเพราะว่าฉันสวยแล้วก็รวยมาก ไปหนุย
ไปไหน ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
ก็ไปคุยกับหลงให้รู้เรื่องไง ไป
ไม่
นี่
ไม่ทำสิ
ไป หลงนี่แกแนะนำร้านอะไรให้พวกเราเนี่ย ร้านอาหารข้างทางสกปรกสกปรกแบบนั้นอะนะ แล้วถ้าพวกฉันกินอาหารเข้าไปแล้วท้องเสียขึ้นมาเนี่ยแกจะทำยังไง อ๋อ แล้วก็มีคนบ้าที่ไหนก็ไม่รู้มาขอข้าวกินอะ
ไม่ ใจเย็นก่อนนะ คนบ้างั้นเหรอ
ใช่ คนบ้าที่ไหนก็ไม่รู้สติก็ไม่ค่อยจะดี อ๋อแล้วยายนุ้ยเนี่ยก็เกิดเป็นแม่พระขึ้นมาทันทีเลยนี่เอาข้าวไปให้เขากิน
ไม่ แกไม่เห็นเหรอว่าพี่เขาหิวอ่ะ ฉันสงสารเขาพี่เขาลำบาก ฉันก็แค่ช่วยเหลือพี่เขาในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งก็แค่นั้นเอง
แต่แกต้องเข้าใจนะว่าแกกับเขาเนี่ยมันคนละชั้นกัน
คนละชั้นแล้วมันยังไง ฉันก็ไม่ได้แบ่งชนชั้นสักหน่อย นี่ถ้าเราเห็นคนเขาลำบากเนี่ยเราก็ต้องช่วยเขาไหม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสังคมมันจะน่าอยู่ได้ยังไงถ้ามีแต่คนเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย
โอ้ยไม่รู้แหละ แกต้องเข้าใจนะ ว่าไอ้บ้านนั้นน่ะมันสกปรกไม่รู้ว่าฉันโรคมาติดแกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ฉันก็แค่เอาข้าวให้พี่เขาฉันไม่ได้ไปกอดพี่เขาสักหน่อย นี่ แกพี่เขาน่าสงสารนะสติก็ไม่ค่อยดี
เออ นุ้ย ไมค์ ใจเย็นๆกันก่อนไหม
โอ๊ย ไม่รู้แหละ ต่อไปถ้าแกเจออีกบ้านั่นห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้น เราสองคนก็เลิกเป็นเพื่อนกัน
แกจะเลิกเป็นเพื่อนกับฉันก็ได้นะ
นุ้ย
นุ้ย
ยังไงฉันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าฉันจะช่วยเหลือพี่เขา ไม่ การที่เราช่วยเหลือคนที่ลำบากเนี่ยมันทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นนะ
จ้า แม่พระ ฉันนี่ยอมแกจริงๆเลย หลง แกนี่โชคดีมากเลยนะ ที่ได้นุ้ยมาเป็นแฟนอะ จริงไหมคะคุณพี่
ใช่จ้ะ คนดีๆก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
นี่ พี่คนนั้นนี่ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะพี่เชอรี่
สวัสดีจ้ะ พี่เป็นพี่สาวของหลงเอง หลงเล่าให้พี่ฟังว่านุ้ยทั้งสวยทั้งเป็นคนดี พี่ก็เลยอยากจะเห็นด้วยตัวของตัวเอง <laughs> ตอนเนี้ยพี่รู้แล้วว่านุ้ยเป็นคนดีจริงๆ
ใช่ ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นแผนของผมกับพี่เองแหละ พี่สาวผมเนี่ยอยากลองใจนุ้ย ผมก็เลยต้องไปขอไม้ให้ช่วยอีกแรงหนึ่ง
ฉันก็ว่าปกติเนี่ยแกไม่ได้มีนิสัยเหยียดคนแบบนี้ แกนี่ร้ายจริงๆเลยนะ เล่นละครก็เก่งมากเลย
ฉันขอโทษนะแก ฉันต้องขอโทษพี่เชอรี่ด้วยนะคะที่เล่นสมบทบาทไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกจ้า แสดงเก่งแบบเนี้ยไปเป็นนางร้ายช่องสีเขียวมีเดียได้เลยนะเนี่ย <laughs> เอ้าหลง มัวยืนยิ้มอยู่ทำไมล่ะ ขอนุ้ยแต่งงานสิ
อ๋อ ครับ นุ้ย แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ